พร้อมๆกันค่ะ
ราชการจังหวัดสุรินทร์ซึ่งติดราชการประชุมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
เรายังมีการถ่ายทอดเสียงนะคะผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับที่สอง มาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง บัญญัติให้เป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เสียงประจำเขตจังหวัดสุรินทร์ ท่านผู้อำนวยการกศน ท่านผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษา ท่านผู้บริหารสถานศึกษาในจังหวัดสุรินทร์ เพื่อนผู้บริหารเพื่อนคณาจารย์ กราบเรียนเพื่อนครูและ เพื่อนผู้บริหารที่เคารพ ประการที่หนึ่งถึงประการที่สามที่จะกราบเรียนต่อไปนี้
ดร.ประวิช รัตนเพียรนะคะ ลงนามพันธสัญญา หก สัปดาห์ประชามติค่ะ ขอเสียงปรบมือท่านอาจารย์จะเอารถออกออกไม่ได้นะคะเรียนเชิญที่รถท่านนิดหนึ่งค่ะฮอนด้าสีขาวทะเบียนกไก่งองู นะคะที่มีผู้มาใช้สิทธิ์น้อยมากๆเลยทีเดียวนะคะประมาณ สี่สิบเก้าจุดหกหก ถือว่าเป็นลำดับที่ เจ็ดสิบห้า ของประเทศ เพื่อให้การขับเคลื่อนดำเนินกิจกรรม หก สัปดาห์ประชามติ ร่วมบันทึกภาพกับน้องๆนะคะโดยเฉพาะน้องๆจากโรงเรียน
หลายท่านก็รอจนวันสุดท้ายแล้วท่านค่อยมาลงทะเบียนอย่างวันนี้ครับคือวันสุดท้ายที่พี่น้องประชาชนที่ไม่สะดวกนะครับที่จะไปใช้สิทธิ์ในวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยในเขตที่ท่านมีทะเบียนบ้านอยู่ท่านไปทำงานอยู่กรุงเทพทำงานอยู่ที่ สมุทรปราการนะครับแต่ตัวท่านเองอยู่เชียงใหม่เชียงรายขอนแก่นสุรินทร์ท่านก็สามารถนะครับ ที่จะแจ้งผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผ่านสมาร์ทโฟนเนี่ย ในครั้งนี้ได้ แต่ว่าถ้าวันนี้จนถึงวันนี้แล้วท่านยังไม่สะดวกนะครับในการที่จะลงทะเบียนท่านยังเหลืออีกเจ็ดวันครับ ท่านไปที่สำนักงานเขตนะครับไปที่อำเภอนะครับซึ่งเป็นนายทะเบียนท้องถิ่น ในเขตที่ท่านประสงค์ในจังหวัดที่ท่านประสงค์จะไปออกลงคะแนน ถ้าท่านตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพเรียนหนังสือลูกหลานอยู่ที่กรุงเทพ แล้ววันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ยท่านยังไม่ได้กลับมาสุรินทร์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับท่านเดินไปที่สำนักงานเขตที่กรุงเทพ ถ้าไม่ใช่มาที่สุรินทร์นะครับไปที่กรุงเทพแล้วบอกเขาว่าท่านจะใช้สิทธิ์วันที่เจ็ดสิงหาคมที่กรุงเทพ ทางกรมการปกครองก็ดีทางกกตก็ดีเนี่ยทางนายทะเบียนก็จะปรับให้ท่านได้มีสิทธิ์นะครับไปใช้ที่กรุงเทพได้
ดิฉันนำกองลูกเสือกกตโรงเรียนวีรวัฒน์โยธินมาต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ